คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้ก็เป็นเลขสองตัวนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดก่อนหลุดไปนะครับสำหรับเลขสองตัว สูตรนี้นะครับก็เข้ามาสั้นๆด้วยกันนะครับ สี่งวด แต่ทั้งสี่งวดนะครับ เข้าทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง สูตรที่เราใช้นะครับก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำไปบวกกับเลขคงที่ บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง สี่หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีกหกตัวนะครับ ได้เป็นหกเลข นำทั้งหกเลขนะครับ มาวินกันเป็นสองตัวนะครับ แล้วก็ใช้ทั้งหกเลขนะครับ มาทำเลขเบิ้ลด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ สี่งวดเลยนะครับ ตัวอย่างที่เข้ามาของสูตรนี้ แล้วก็จะไปหาวันที่ สิบหก มีนาคมกัน งวดแรกก็จะเป็นงวดนี้นะครับ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ เราจะหางวดนี้จากสูตรนี้นะครับ ก็ใช้วันที่ สอง มกราคมเป็นตัวตั้ง สอง บวกเก้าบวกเก้า บวกห้า หลักไหนกันบ้างตามลูกศรได้เลยนะครับ สองหลักร้อยนะครับ เก้า สองครั้งก็เป็นหน่วยบนสองครั้ง เลขห้าคือสิบล่าง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าก็ยี่สิบห้านะครับ ก็ใช้เลขห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เป็นเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สามนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวนะครับ ไม่รวมเลขเบิ้ล ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับเรียงจากน้อยไปมากนะครับตัวเลขน้อยไปมากก็เริ่มเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ก็เรียงไปเรื่อยๆนะครับจับวินกัน หกเลขนี้นะครับก็มาทำกันเบิ้ลด้วยนะครับ กันเบิ้ลก็จะอยู่ข้างล่าง ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ครบแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบสิบเจ็ดมกราคมไปดูผลรางวัลกันครับ รางวัลที่หนึ่งออก แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า เลขท้ายสองตัว สอง สาม สองตัวบนนะครับ เจ็ด เก้า อยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ด เก้า เข้ามาเป็นตรงๆเลยนะครับแต่เป็นสูตรโต๊ดนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆสองตัวล่างสอง สาม ก็อยู่ตรงนี้นะครับเข้าตรงๆเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับเป็นสูตรโต๊ดนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆก็เข้าทั้งสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง เจ็ด บวกเก้าบวกเก้า บวกสอง เจ็ดบวกเก้าได้ สิบหกนะครับสิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ด ก็ใช้เลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยนำเจ็ดบวกเลขคงที่ เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้าครบแล้วนะครับหกเลขนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ทวนสูตรกันอีกทีนะครับสี่หลักนะครับหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้ก็คือบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง นำทั้งหกเลขนะครับที่ได้นะครับมาวินกันเป็นสองตัว ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สี่ ห้า สี่ เก้า สุดท้ายก็จะเป็นห้า เก้านะครับ นำหกเลขนะครับมาทำการเบิ้ลนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า เก้า เลขเด่น เลขดับนะครับให้ไปแล้วนะครับก็เอาไปตัดนะครับในแต่ละงวดนะครับให้เหลือน้อยชุดลง ไปดูผลกันนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ รางวัลที่หนึ่งนะครับห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง สองตัวบนศูนย์ศูนย์มีเบิ้ลมีหามนะครับก็มาดูตรงกันเบิ้ลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเลขศูนย์ สองตัวล่างห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้าอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ สูตรโต๊ดนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆถูกต้องนะครับเข้าทั้ง สองตัวบนและสองตัวล่าง ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ใช้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง เจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกห้า เจ็ดบวกห้านะครับได้สิบสองก็ใช้เฉพาะเลขสอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ จับทั้งหกเลขนะครับมาวินกันนะครับก็จะได้ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เรียงกันไปเลยนะครับ ทำกันเบิ้ลด้วยนะครับอยู่ข้างล่างนะครับกันเบิ้ลศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ครบแล้วนะครับชุดนี้นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ รางวัลที่หนึ่งออก แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ มีเบิ้ลมีหามมาอีกแล้วนะครับเจ็ด เจ็ดมาดูกันเบิ้ลนะครับมีนะครับเลขเจ็ด สองตัวล่างนะครับห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง งวดต่อไปนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับงวดล่าสุดนะครับที่ผ่านมาใช้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับ แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ สามนะครับหลักร้อยเจ็ดหน่วยบนนะครับสองครั้ง ห้าเป็นสิบล่าง สามบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้า สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสองใช้เฉพาะเลขสองนะครับ นำสองบวกกับเลขคงที่ สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวนะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ การเบิ้ลอยู่ข้างล่างนะครับครบแล้วนะครับหนึ่งมีนาคม ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งมีนานะครับ หลังวันที่หนึ่งออกแปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่เลขท้ายสองตัวห้า สี่ สองตัวบนเก้า สี่ เก้า สี่ สี่ เก้านะครับอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ สองตัวล่างห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับก็เข้ามาทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง ไม่งงนะครับตัวอย่างนะครับสี่งวดด้วยกันนะครับ เข้าสั้นๆนะครับสูตรนี้แต่เข้าทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง ต่อไปนะครับเราจะหาวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ผลของวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่ เลขท้ายสองตัว ห้า สี่ แปด บวกสี่บวกสี่ บวกห้า สี่บวกสี่ได้แปดนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ใช้เลขหนึ่งนะครับหลักหน่วย นำหนึ่งบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปด บวกหนึ่งคงที่ได้เก้า ก็จะได้สาม สี่ ห้า หก แปด เก้านะครับนำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวนะครับเรียงกันไปที่เลขสามนะครับ ก็จะเป็นสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แล้วก็สุดท้ายแปด เก้านะครับ ทำกันเบิ้ลด้วยนะครับเป็นสาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก แปด แปด เก้า เก้า ครบแล้วนะครับชุดนี้นะครับก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสิบหก สรุปนะครับเลขสองตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนหลุดไปนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ สูตรที่เข้ามาสั้นๆนะครับด้วยกันสี่งวดเข้ามาทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง งวดที่ สิบหก มีนาคมจะได้เป็นชุดนี้นะครับฝากพิจารณากันด้วยนะครับ ตัวเลขเยอะไปนะครับเลขเด่นเลขดับนะครับมาเน้นมาตัดได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขเด่นเลขดับที่แอดให้นะครับช่องอื่นก็เอามาตัดได้นะครับสูตรคนอื่นก็มาตัดได้นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า อยากได้สูตรไหนนะครับคอมเมนต์กันไว้นะครับจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ